มาพอปาดอะไรแท้นี่ ปาด โอ้โหของแท้เลยของแท้เลย นี่มา
สั่นด้วย
มาเทก่อนเทก่อน
ตรงได้ตรงได้
ดู แย่ได้ไหมน้อ
เอาเลย ตั้งถอย
ถอยถอยถอย
มันจะตกใส่หัว
เฮ้ยเบาเบาเบา
นี่สั่น
สั่นนะแม่
สั่นอะไร
สั่นสั่น เออเออนั่นแหละ เบาเบาเบา
ทำไมมันหนัก
เฮ้ยน้องเอ้ย บอกไม่ต้องซื้อนี่ฮะเห็นไหม
ได้ไหม
เออเออเออ มาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มามามาปาดอะไรแท้นี่ ปาด โอ้ของแท้เลยของแท้เลย
หกล้อโอ้โหแชมป์ชนะ
สวัสดีครับ
อยู่ตรงนี้
นี่เสนอเมนู
อันนี้เป็นของ
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง หรือภาษาอีสานเรียก
ก้อยไข่มดส้ม
ก้อยไข่มดส้มนั่นเอง โอ้ย เฮ้ย นี่
ไม่ดีเลย
นี่ นี่
เครียด
น้ำปลาข้างล่าง
ลากลาก
นี่เห็นบ่นี่ ไข่มดแดง
ลาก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 บิ๊กดาบักวัตถุดิบ
มดแดง
เครื่องปรุงนี่ ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว นี่
น้ำปลา
พริกคั่ว
น้ำปลา
อันนี้น้ำปลา
ผงชูรส
ผงนัว
ผงนัว เรียกว่าผงชูรส
ปรุงเลย
โอเค
นี่ใส่นี่ก่อนเลยรับแรกนี่นี่นี่
อันนี้ของ
ข้าวคั่ว
เอาเยอะเกิน
ใส่เลย
โอ้เอาเยอะเกิน
ใส่เลย
ไม่ได้อร่อย
พริกคั่ว ใส่เลย
ใส่เยอะมันเผ็ดนะ ตั้งใจ
ใส่เลย อืม
น้ำปลา
น้ำปลา ใส่เลย
ใส่ ใส่หมด
พอมันจะเค็ม
ใส่หมดขวดเลยดีไหม
ไม่ นี่ที่เด็ด ผงนัว
ผงนัว
นัวนัวนัว
ใส่เลย
โอ้
ยัง ใส่หน่อยเซฟหน่อยใส่หลายเซฟหลาย
ใส่หมดถุงเลยไหม
เฮ้ยบ้าบอเหรอ นี่หอมใส่เลย
ใส่หมด
นี่
ใส่ให้หมดหมดเลย
อันเยอะเลย
นี่
ให้หมดใส่ให้หมด
ใส่
ลงไป
เลยนี่กระจายหมดไง
นี่ให้กระจายไปเลย
กระจายกระจาย
เอาหมดเลย นี่ ไปไงไปไง
ขอโทษ
ตาย
คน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 
โอ้อย่าคนแรงนะ
มดแดงออกมาด้วย
ใจนะ
เฮ้ย
มันบาป
ใจมั้ย
เราไม่
อ้าตัว
ไม่เห็นหัว
ถอยมาถอยมานักแสดงถอยมานี่นักแสดงมานี่
เฮ้ยนั่งลง
อ๋อ
ได้กินหมดกระปุก
ยอด
นี้ก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน
อ่ะไม่เห็นตัวจีนเลย
อ้า ย้อย
แม่ว่า แล้ว จะอร่อยไหมนู นี่ โอ้ โอ้ เยอะมาก
อืม
โอ้
นี่นี่นี่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมนี่ ก้อยไข่มดแดงภาษาอีสานเรียกว่า
ก้อยไข่มดส้ม
ก้อยไข่มดส้ม เรียบร้อยเห็นหมด
สวยมากเลย
เอาไว้สำนีก่อนเด้อเรียบร้อยแล้วบริกินให้เบิ่งเด้อ สำนีก่อน สวัสดีท่านผู้ชมเร็ว บ๊ายบาย